เฮ้ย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 โอ้เฮ้ยมายังยังยัง เอคาครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ PANDA X สอง นะครับไม่รู้ว่าจะมีท่าอะไรเปิดคลิปได้ดีกว่านี้นะครับคุณดูแต่ว่ามันมี Lucky Royale มาใหม่มันมีถึงสองชุดเลยนะครับ <laughs> ซึ่งผม ไอ้แพนด้าคนนี้ก็จะต้องสุ่มมันให้ได้ภายใน สามพัน เพชร คือผมตั้งเป้าไว้แค่ สามพัน เพชรนะครับคุณดูว่ากูเจ็บมาเยอะแล้วพวก Lucky Royale ไอชุดจินตลานี่กูเสียเป็นหมื่นนะครับคุณดูนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมไปใช้กี่เพชรเดี๋ยวไปดูออมสนาเอ้า อ๋อนี่ไม่เป็นชุดวาเลนไทน์เหรอ มันมีถึงสองชุดกันเลยนะครับคนดูนะก็คือสองชุดนี้นะครับ อ่ะผมอยากได้ชุดผู้ชายนะครับ ตอนนี้เอ่อเพชรของผมมี หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มกันดีกว่าว่า จะได้หรือเปล่าครับทางด้านของ Lucky Royale นะครับ Let's go ขึ้นอย่างนี้ปั๊บอยากออกเกมปั๊บ ไม่ได้ ทีที่สองมันคือทีแห่ง อาถรรพ์มะละกามะละแก ไม่ได้มันคือสูตรนะคุณดูคือสองครั้งเนี่ยจะไม่มาประมาณสามมันจะมา ใช่แน่ๆ หาอะไรปลาไม่ได้ โอ้โหกะว่ามาแล้วนะครับคุณดูกะว่าแบบว่าเตรียมเฮเล่มาเลเกเซกาแล้วนะครับคุณดูแต่แบบไม่มาไงผมนี่แบบว่าเตรียมกระโดดเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไมค์ผมเบาว่ะเดี๋ยวผม มา ไมค์ผมไม่เบาละผมมั่นใจว่าไมค์ผมไม่เบาละมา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  โอเค ทีที่สี่ เฮ้ย ขอแบบติดเลยได้ปะ คนเหลืองหยิบลงมาหยิบมาไม่ได้นะครับทางด้านของด้านบน ก็คลิปเหลือง แต่ว่า PANDA X ทู มันกลับมาแล้วในวงการการสุ่ม มันไม่มีการเจ๊ง ไอ้ด้าไม่โคสเอา ผมไม่เอาชุดผู้หญิงนะครับพอดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเงินกูนะครับแต่ก็ ไม่เอาหรอกไม่เล่นนี่อ่ะผมก็สุ่มไปแล้วผมงามไงงามหน้าไงก็งามสุ่มไปแล้วงาม นี่นะครับอันนี้ก็เป็น skin ปืนนะครับวันวาเลนไทน์เหมือนกันนะครับคุณดูนะ เดี๋ยวผมจะสุ่ม skin ปืนอ่อคลิป คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่า ยังไงอะ ไม่สุ่มไม่สุ่มไม่ต้องสุ่มสิบหน้าหรอกสุ่มมันคลิปนี้แหละผมมาของจริงอยู่แล้ว ผมสุ่มมันคลิปนี้เลยผมว่าของจริงอุ้ย อุ้ย หูฟังผมพังนะครับคนดูมันทำให้ผมไม่ค่อยได้ cast เกมประมาณ สองสาม วันนะครับถ้าอยากให้ผม cast เกมเนี่ยก็อย่าลืม donate มาครับเบอร์วอลอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม นี่ ต่อไปเราได้ชุดแล้วนะครับคนดูเป็นปืนวันวาเลนไทน์ที่ผมจะเอานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมพระเจ้าจะใช้ได้กี่เพชร ปะ โป้งโป้งไม่มาทีนี้คือทีแห่งพระเจ้า มันไม่มา เฮ้ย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 วัดโอ้โหระเบิดระเบิดทำกูตกใจ กะว่าสมาเนี่ย โคสกอตนะครับวันนี้โคดิสกอตโซเฮ้ยมาเฮ้ย เฮ้ย what the fuck ไอ้ดามือทอง กับการที่ผมใช้แค่ สองพัน เพชรซองหมอได้ทั้งหมด What the hell me man What the hell คนดู ฮะ ได้ไม่โคตรจ๋าไม่ได้ไม่โคตรสุด ต่อไปนะคนดูนะก็ไม่มีอะไรมาก ก็นี่นะครับคนดูก็ <laughs> ผมก็ได้มาแบบอย่างรวดเร็วนะครับคนดูนะโอ้โหโคตรกอสอ่ะก็แปลว่ากอสโซไฮผมจะทำการซื้อขั้นดิมามามา สักเท่าไหร่ห้าพันเพชรเนี่ยไปมันเท่าไหร่วะห้าพันเพชร ไม่เอาไรสาระขั้นอย่าไปซื้อนะคนดูผมไม่แนะนำมาดูชุดดีกว่าที่เราได้มานะครับนี่นะครับเป็นชุดโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีเจมัน fucking bitch เดียนะครับคนดูนะแต่ว่ามันหน้ามันค่อนข้างที่จะลาบนิดหนึ่งนะครับคนดูนะมันไม่ค่อยโก้เอาตรงๆอ่ะหน้ามันอ่ะไปไปผมเปิดเลยกดใช้ทันทีเลยนะครับคนดูนะนี่ผมได้ไปแล้ว ว้าวอุ้ยเฮ้ยแต่มันโก้อยู่นะคนดูคือผมชอบแบบว่ามันมีเอฟเฟกต์ตรงไหล่ไหล่ไหล่ขวาหรือไหล่ซ้ายผมไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะไปเล่นโหมด rank นะครับคนดูนะในโหมด สี่ วี เอส หนึ่ง นะครับผมจะมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาลงหรือเปล่าทางด้านของอืม อ่ายังไงอะตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะยิงแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันมากับเอ่อความรักนะครับที่ผม ไม่มีแฟนไงสำหรับคนที่อยากเป็นแฟนผมก็ทิ้งเฟซไว้ด้านล่างได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไมค์ฟังนะ นี่นะครับผมก็ได้ลงมาที่เมือง ที่แบบไม่ใช่เมืองไก่ลงนะครับก็คือบาเลียนะครับคุณดูก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่คิวแต่คาดหวังไว้ประมาณสิบห้าคิวอยู่แล้วนะครับ <laughs> พระเจ้าอย่างผมแต่ว่าโอ้ไปแค่ได้พูดไปหยุด เอาแล้ว โอ้ยมาแหลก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 ลมหนึ่งลมหนึ่ง เฮ้ย ลูกกู อ่ะโอ้โหน้องดูดิโอ้พี่เราคนเจออ่ะโอ้โป โป โอ้โปครับคนดูโปผมเห็นเลยชัดเจนคุณดูเห็นปะแป้งโปเลยโปชัดเจนเลยครับคือแบบผมยิงบักว่าไม่บักไปแตกไปสี่ตัวแล้วแม่งโปครับโปยิงยิงแบบว่ายิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูนะคืออย่าไปทำตามนะครับเดี๋ยวว่ามันจะมันจะโดนแบนนะครับผมดูนะอย่าไปทำตาม
เสียงรอแม่งโคตรเหมือนไดมอนด์
ไปละ
ตอนไม่เคยไปพารากอน
มาผมอยากให้ผมพูดคำว่าเอาจริงคือเมื่อกี้เนี้ยเขาโปรเขาลุมผมแสนกว่าตัวทั้งโปรทั้งลุม ผมสู้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ผมเอาจริง มันกี่ตีหนึ่งตีใช่ไหมชิวชิว คำเดียวชิวมีพิส เออนี่ลงพอดีเลยเป็นไง ลงแง่งพระสุธาปับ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  เฮ้ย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  เฮ้ย บันไลละ ตายแล้วมั้งกูเนี่ย ฮะตอนนี้ซ้ำซ้ำเลยเอาตาล่าขอตาล่าหน่อยดิ ไปแล้วไปแล้ว มันเรียกพวกมันเรียกพวกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกพวกว่ะเฮ้ยเรียกพวกอีกแล้ว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว เนี่ย ไม่เล็กๆเข้าที่หัว เฮ้ยตั้งให้วอลไม่ติดอ่ะ มามา ผมเอาจริงให้ผมพูดคำนี้ออกมา เอาแต่ผมว้าวกูจะแตก มันโดนยิงๆเลยคนดู ยังไงเอสหรอ ผมต้องเข้าบ้านละตอนนี้คือผมโดนหาโถมละ ล้ม มาดิกูขึ้นละไอ้เหี้ยกูไม่เล่นกับพวกมึงละ โห มาซะเยอะเลยยังก็รู้จักกันเลยโอ้โหต้องจุกอะต้องจุกเล่นให้ได้อะ ไม่ว่าจะเป็น นักแข่ง กูโดนอีกแหละไอ้มันตายแต่ต้นเกมต้นเกมมันชอบลุมมาขาคนดูดูดีผมแบบ ผมเหนื่อยแล้วอะ ขอไอ้เกมเดี๋ยวกูพอแล้วไอ้สัตว์ คือผมจะลงไปตายต้นเกมจะยิงให้ได้มากที่สุดเลยพวกเขียนอะ จะยิงให้แม่งแรงลบให้เบิร์ด มาสิ มาสิโอมันยิงกันแล้วเว้ยมึงลงถึงพื้นกันยังเนี่ย วุบโอ้โหลงก็ลงไม่ถึงรูอะน้องๆพี่เด็กกูโดนไว้ถังไม่เอาดอก เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วซ้ำแล้ว ซ้ำก่อนนะครับเก็บไว้เดี๋ยวมันจะอันตราย โอ้โหมาแล้ว ได้เยอะเดี๋ยวแตก ผมมีแต่ปืน เอ อาร์ เนี่ยโอ้โห ที่หลังอย่ายืนเก็บของแบบนี้นะจ๊ะน้องมันไม่ดีพี่บอกมาให้พี่จะสอน เฮ้ย เฮ้ย ผมยิงไม่โดนเลย ผมเถ่ามากผมเถ่ามากผมยิงไม่โดน เฮ้ย ไอเวนี่มันเล่นลิ้นว่ะ เอาเฮ้ยเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้าเราอะ อุ้ย โป ไม่เล่นแล้วโปชัดเจนนะครับคนดูโอ้โหมันมากับ เอ็ม จี ด้วยโอ้โห เอ็ม จี แตกผมเลิกนะครับคนดู สำหรับวันนี้สุ่มผมจะลงไปเล่นเจอโคตรเฮียนะครับคนดูนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอีกวันเกิดผมผมขอหนึ่งล้าน subscribe ตอนนี้ผมเจ็ดแสนแล้วผมอยากได้หนึ่งล้าน subscribe ให้คนดูช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่กดมากันตลอดเดินทางกันพร้อมกันนะครับ แก้วน้ำจะลง กด sub ให้ด้วยล่ะกดแชร์ให้ด้วยล่ะกดไลค์จะใจกดถูกใจให้ด้วยล่ะไปละ
เด็กเหี้ยคนหนึ่งเย่มาโย่สามารถทำแผ่นดินสะเทือนได้แต่กูไม่โชว์หรอกหน้าด้านด้านสันดานในควายไอเด็กชิบหายต้องโบท็อกลอกผนังมดลูกของมึงมาแปะปากหนังหน้ามึงดูยังใหม่ถ้าพูดออกไปก็มึงนี่แหละกากฝากไอฟิวจะอาไอเด็กอนามัยเด็กแคมปัสแรปมึงโคตรจะเสี่ยวดูกูตบให้เยี่ยวเป็นแลคโตบาซิลัสจัดหนักๆมันคงไม่ยากให้สมพรปากเด็กมอต้นกูแปลงร่างและอ่านและวาด